بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ขอชุกรต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องค่ำคืนนี้เรามาพบกับซอฮาบะห์อีกหนึ่งท่านนะชื่อของท่านนะครับพี่น้องท่านอุสมานบินมัซอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องครับ ถ้าหากวันนี้เราจะบอกซอฮาบะห์ท่านใดนะฮะที่ เป็นคนดีเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนอยู่ในร่องในรอยตั้งแต่สมัยญาฮิลียะห์นะครับจนกระทั่งรับอิสลามเนี่ยแน่นอนหลังจากรับอิสลามซอฮาบะห์อัลฮัมดุลิลลาห์ดีทุกคนนะแต่ก่อนจะรับอิสลามไม่ได้หมายความว่าซอฮาบะห์เลวนะครับพี่น้องเราหมายความว่า เขาเคยอยู่ในยุคช่วงก่อนที่จะรู้จักอิสลามเคยอยู่ในยุคญาฮิลียะห์วันนี้บอกว่าซอฮาบะห์คนไหนบ้างที่สมัยญาฮิลียะห์ก็ได้รับการยกย่องหนึ่งในนั้นคือท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเราชัดเจนมากนะครับว่าท่านอบูบักรเป็นคนดีท่านอบูบักรมีอัคลากมารยาทที่งดงามตั้งแต่ก่อนรับอิสลามและหลังรับอิสลาม แต่ซอฮาบะห์อีกหนึ่งท่านพี่น้องที่ได้รับการยกย่องไม่แพ้กันนะครับพี่น้องในเรื่องของ อัคลากในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความคิดที่ประเสริฐนั่นก็คือซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าท่านอุสมานบินมัซอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุ คือซอฮาบะห์ที่ผมจะเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ ในยุคญาฮิลียะห์ครับพี่น้อง การดื่มเหล้านะครับพี่น้องเป็นเรื่องปกติสำหรับคนอาหรับในยุคนั้น นะการดื่มเหล้าการเสพคือดื่มของมึนเมาอะไรต่างๆเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งการห้ามในการดื่มเหล้า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามบ่าวของอัลลอฮฺในยุคญาฮิลียะห์นั้น อัลลอฮฺต้องห้ามถึง3ครั้งด้วยกันพี่น้องเพื่อระยะเวลาในการห่างระหว่างเรื่องของการห้าม จะบอกว่าอาหรับติดเหล้าติดหนักมากนะครับพี่น้อง จนในช่วงแรกๆ อัลลอฮฺบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิลคัมริวัลมัยซิร เขาจะมาถามเจ้ามุฮัมมัดพวกเขาจะมาถามเจ้าเกี่ยวกับ เรื่องของสิ่งมึนเมาและการพนัน อัลลอฮ์บอกให้ท่านนบีตอบไปว่ากุลฟีฮิมาอิสมุนกะบีรุวะมานาฟิอุลินนัส จงบอกนะมุฮัมมัดว่าทั้งสองเนี่ย มันเป็นอิสมุนกะบีรุนอิสมุนนี่หมายถึงความเลวร้ายความชั่วความผิดอันยิ่งใหญ่ และมันมีประโยชน์กับมนุษย์เช่นกันแต่ว่าอิสมุฮุมาอักบารุมินนัฟอิฮิมาแต่โทษของมันนั้นมีมากกว่าประโยชน์ของมัน อัลลอฮ์ยังไม่ได้ห้ามโดยเบ็ดเสร็จแค่บอกว่าสุราหรือของมึนเมามันมีโทษ จนอัลลอฮ์ลงต่อมานะครับพี่น้องว่า อัลลอฮ์ห้ามวะลาตักรบุศศอลาฮ์วะอันตุมซุการอ และพวกเจ้าจงอย่าได้เข้าใกล้การละหมาดในขณะที่พวกเจ้ามึนเมาแสดงว่าเริ่มห้ามถ้าจะละหมาดต้องยุติการดื่มเหล้า แต่ก็ไม่ได้ห้ามโดยเด็ดขาดจนสุดท้ายครั้งที่สามพี่น้องครับอัลลอฮ์ลงอายะมาโดยเด็ดขาดว่าอินนามัลคอมรุวัลมัยซิร นะครับแท้จริง สุราเครื่องดื่มมึนเมาและการพนันนะครับอัลอันซอบทั้งหมดเนี่ย ริจซุนมินอามัลิชัยฏอนเป็นสิ่งโสมมสิ่งสกปรก เป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาการงานของชัยฏอนฟัจตานิบูฮุท่านทั้งหลายจงทิ้งมัน นั่นแหละครับเป็นการห้ามโดยเด็ดขาดบรรดาซอฮาบะห์ทิ้งได้หมดเลย จนอุลามะบอกว่าที่อัลลอฮ์ห้ามถึง3ครั้งไม่ห้ามเหล้า ครั้งเดียวเด็ดขาดในครั้งแรกเนี่ย เพราะ การติดเหล้าอย่างหนักของคนอาหรับในยุคนั้นหากให้หักดิบครั้งให้หักดิบเลยเนี่ยโอกาสถึงตายมีครับพี่น้องเพราะกินหนักมาก จนอัลลอฮ์ให้ระยะเวลารู้โทษ หยุดเรื่องหยุดกินเหล้าเวลาจะละหมาดใกล้เวลาละหมาดห้ามดื่มเหล้าสุดท้ายห้ามโดยเด็ดขาดซอฮาบะห์ทำได้ ดังนั้นในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยเขาดื่มเหล้าเป็นเรื่องปกติแต่ท่านอุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุถึงแม้ว่าท่านจะยังไม่ได้รับอิสลามและไม่รู้จักอิสลามในตอนนั้นท่านก็ไม่ดื่มเหล้า ท่านก็ไม่ดื่มเหล้าพี่น้อง ทำไมความรู้สึกท่านไม่ดื่มคนเคยถามนะครับว่าทำไมอุสมานบินมัสอูนไม่ดื่มเหล้า ท่านอุสมานบินมัสอูนบอกว่า จะให้ฉันดื่มสิ่งที่ทำให้ฉันเปลี่ยนนะครับและให้คนมาหัวเราะเยาะฉันอย่างนั้นหรือแสดงว่าคนเวลาเมาเนี่ย พี่น้องดูเวลาคนเมาเนี่ยมาแสดงอะไรบ้าๆออกมาได้หมดเลยและเวลาคนดูคนเมาเขาก็หัวเราะอุสมานบินมัสอูนบอกจะให้ฉันเนี่ยกินสิ่งที่ทำให้สติฉันเสียและผู้คนมองฉันหัวเราะฉัน ในทำในสิ่งทุเรศอย่างนั้นหรือ อุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกฉันจะไม่ดื่มสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด เหล้า สุราสิ่งมึนเมาท่านอุสมานบินมัสอูนลิ้นของท่านไม่เคยลิ้มรสชาติของมึนเมาตั้งแต่ในยุคญาฮิลียะห์และยุคอิสลามและตลอดจนกระทั่งท่านอุสมานเสียชีวิตลิ้นท่านไม่เคยสัมผัสสุราครับพี่น้องไม่เคยสัมผัสของมึนเมา วันนี้เราลองถามพี่น้องเพื่อนๆเราหรือตัวเราเองแต่ก่อนเรากินเหล้าแต่ก่อนเราเคยเมาสเประเลยหลังจากเราเตาบัตเรามาดูเรามาอยู่วันนี้ได้ลองมองย้อนกลับไปสิครับนึกภาพตัวเองตอนที่สมัยเมา นึกภาพตัวเองตอนที่สมัยยังเละเทะยังกินเหล้าหัวราน้ำ เวลาเรานึกภาพตัวเราเมาแต่ก่อนเรายังจะขำเลยพี่น้องขนาดเรายังขำตัวเองแล้วคนที่เขาดูเราเขาขำเราแน่นอนครับพี่น้องทุเรศอีกต่างหาก อุสมานบินมัสอูนจึงมีลักษณะที่สูงส่งท่านไม่ยุ่งกับสุรานะครับถึงแม้จะเป็นยุคญาฮิลียะห์ไม่ใช่เพราะว่ารู้ฮุกกลมแต่เพราะท่านอุสมานนั้น มีฟิตเราะห์มีความคิดสติปัญญาที่ชาญฉลาดมากและมองออกนะครับพี่น้องว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งดีเลยวันนี้ดูพี่น้อง ถึงแม้คนจะไม่ใช่มุสลิม จะเป็นต่างศาสนิกที่ไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักกฎฮุกกลมของอิสลาม วันนี้เราลองนะครับพี่น้องดูธรรมชาติฟิตเราะห์ที่บริสุทธิ์ของคนเนี่ย ที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยลองบอกนะสิ่งที่อิสลามห้ามมีอะไรบ้างพี่น้องเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขายอมรับหมดเลยว่าสิ่งที่อิสลามห้ามดีทุกอย่างอิสลามห้ามโกหกอิสลามห้ามซินาอิสลามห้ามดื่มเหล้า อิสลามห้ามทำชู้อิสลามห้ามในสิ่งเลวร้ายอิสลามห้ามดอกเบี้ยอิสลามห้ามในสิ่งที่เลวทั้งหมดเนี่ย ข้อห้ามที่อิสลามห้ามพี่น้องลองไปบอกคนที่ไม่ใช่มุสลิมผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทั้งหมดจะยอมรับในข้อห้ามอันนี้และทั้งหมดจะเชื่อว่าสิ่งที่อิสลามที่อัลลอฮ์ห้ามไม่มีอันไหนเลยที่เป็นสิ่งที่ดีงาม จริงๆนะครับพี่น้อง จริงๆวันนี้เราลองดูพี่น้อง แม้กระทั่งเรื่องซีนาเนี่ยอิสลามห้ามในการร่วมหลับนอนกับคนที่ไม่ใช่ภรรยาเรา สังคมอาจจะยอมรับมีแหล่งเที่ยวผู้หญิงมี sideline มีขายตัวออนไลน์มีอะไรต่างๆถึงแม้ว่ากฎหมายบางอย่างจะอนุญาตเด็กอายุต่ำกว่า18ห้ามเข้าแสดงว่ามากกว่า18เข้าได้อย่างเงี้ย สถานที่อโคจรแบบนั้นพี่น้องถึงแม้ว่ากฎหมายบางทีมันเขาอนุญาตแต่ลองถามหัวใจคนจริงๆคนเป็นพ่อชอบหรือครับที่ลูกตัวเองเนี่ยไปเที่ยวสถานที่แบบนั้น คนเป็นแม่ชอบหรือครับที่ลูกตัวเองเป็นผู้หญิงเนี่ยเข้าไปสถานที่เที่ยวแบบนั้น ลองถามตัวเองคำตอบจะออกมาเลยว่าไม่มีใครชอบในสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับพี่น้องเพราะอะไรเพราะความบริสุทธิ์ที่อัลลอฮ์สร้างในหัวใจแต่ละคนมันมีอยู่ครับพี่น้อง มันมีดังนั้นท่านอุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านจึง มีสติและความคิดท่านไม่ยุ่งเลยและท่านดูถูกมากในคนที่ เอาตัวเองไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ท่านถือว่า ทำให้ตัวเองเสียหาย อุสมานบินมัสอูนเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับพี่น้องก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นจะทำการดะวะห์เสียงอะไร นะ ก่อนที่ท่านนบีจะทำงานดะวะห์ จนวันที่ท่านนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มในการทำงานดะวะห์พี่น้อง ท่านอุสมานบินมัสอูนวันหนึ่งพี่น้องครับได้เดินผ่านมาที่หน้าบ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านนบีก็นั่งอยู่ลานหน้าบ้านของท่าน เมื่อ ท่านนบีเห็นอุสมานท่านนบีเรียกยาอบาซาอิบนะอบูซาอิบคือฉายาหรือชื่อเรียกของท่านอุสมานบินมัสอูน ท่านนบีเรียกนะครับอบูซาอิบหรืออุสมานบินมัสอูน ไม่มานั่งก่อนนะไม่มานั่งคุยกันก่อนนะ อุสมานบินมัสอูนไม่ใช่เพิ่งรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอุสมานบินมัสอูนรู้จักท่านนบีแล้ว แล้วก็เคยนั่งคุยกันอยู่บ่อยๆ เมื่อท่านนบีชวนครั้งนี้ ท่านอุสมานก็บอกว่าบะละ มุฮัมมัด นะตอนนั้นท่านก็เรียกมุฮัมมัดได้มุฮัมมัดฉันจะนั่งคุยด้วย ท่านอุสมานบินมัสอูดก็เดินมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีนั่งอยู่ เมื่อนั่งลงพี่น้องปรากฏว่า เมื่อท่านอุสมานนั่ง ท่านนบีก็มองไปยังเบื้องบนเนี่ยนะครับพี่น้องมองไม่ได้มองอุสมาน ท่านนบีมองแล้วก็ค่อยๆลดสายตาลงตามแบบนี้ แล้วก็มองไปข้างหน้า และท่านนบีก็พยักหน้า นะครับและหลังจากนั้นท่านนบีก็มองขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง การกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งหมดอยู่ในสายตาของท่านอุสมานบินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เมื่อท่านนบีมองเสร็จขึ้นข้างบนหันมามองอุสมานอีกครั้งพี่น้องท่านอุสมานจึงบอกว่า ท่านทำอะไรนะมุฮัมมัดท่านไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน จากที่ฉันนั่งคุยกับท่านมาตั้งนานเนี่ย ไม่รู้กี่ปีกี่เดือนที่เรารู้จักกันมาท่านไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้ทำไมท่านถึงมองขึ้นบนมองลงล่างและทำพยักหน้าแบบนี้ ท่านนบีจึงถามท่านอุสมานว่าท่านเห็นเหรออุสมานท่านอุสมานว่าฉันเห็นท่านทำแบบนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่านั่นคือญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ลงมาหาท่าน และบอกซึ่งอายะห์หนึ่ง นั่นคืออายะห์ที่บอกว่าอินนัลลอฮะ ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน บอกอายะห์นี้ครับพี่น้องบอกท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาบอกอายะห์นี้แก่ฉันอินนัลลอฮะ ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานบอกความหมายคือว่าแท้จริงอัลลอฮ์ ใช้เนี่ย ให้เรามีความยุติธรรม และมีการทำความดี วะอิตาอิดิลกุรบาและการให้ สิทธิแก่เครือญาติ นะครับเรื่องบริจาคเรื่องอะไรช่วยเหลือเครือญาติ นะอิดิกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาวัลมุนกัรและห้ามพวกเราจากการทำฟะฮชานั่นคือการทำซินา และอัลมุนกัรสิ่งเลวร้ายต่างๆนะครับวัลบัฆและห้ามเราในการที่จะไปอธรรมต่อใคร อัลลอฮ์เตือนพวกเรานั้นละอัลละกุมตะซักกะรูนเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญา ทันทีครับพี่น้องที่รัก เมื่อท่านอุสมานบินมัสอูดได้ยินอย่างนั้น ท่านบอกว่า มันเป็นคำสอนที่ดีเหลือเกิน ด้วยกับท่านอุสมานเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วเป็นคนไม่ยุ่งกับของเลวร้ายอยู่แล้วเมื่อฟังคำสอนอิสลามอิสลามสอนให้อะไรพี่น้องอัลลอฮ์สอนให้เราบิลอัดมีความยุติธรรมให้เราปฏิบัติความดีให้เราทำดีกับญาติใกล้ชิดห้ามเราไม่ผิดทำชู้ทำซีนานะครับห้ามเราในความชั่วต่างๆเมื่อฟังอย่างนั้นท่านอุสมานบินมัสอูดจึงรู้สึกว่านี่เป็นคำสอนที่งดงามมากมาชาอัลลอฮ์นี่เป็นคำสอนที่สวยงามมาก ท่านคือรอซูลนะมุฮัมมัด ท่านนบีบอกท่านนบีคือรอซูลสุดท้ายพี่น้องครับ ท่านอุสมานบินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุณวินาทีนั้น เมื่อได้ยินคำสอนที่งดงามแบบนั้น อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะกะรอซูลุลลอฮ์รับอิสลามพี่น้อง รับอิสลามเลยนี่คืออิสลาม อิสลามมันมีความอิสลามมีความงดงามในตัวเองอิสลามไม่ต้องพึ่งความงดงามของสิ่งอื่น ใครจะดูถูกใครจะโจมตีอิสลามแต่อิสลามของอัลลอฮ์ยะลูสูงส่ง วะลายุลาอะลัยและไม่มีอะไรสูงกว่าอิสลามพี่น้องอิสลามผมเคยพูดไปนานแล้วว่าอิสลามประหนึ่งขวดน้ำหอมที่หอมมาก วันนี้ สุนัขฝรั่งเศสมันพยายามจะทุบขวดน้ำหอมอันนี้ มันตีขวดน้ำหอมจนแตก แต่ความโง่ของพวกมันเองพี่น้องการตีขวดน้ำหอมไม่ได้สามารถจะดับกลิ่นน้ำหอมหรือทำให้คนไม่รู้จักน้ำหอมได้การตีขวดน้ำหอมมันเท่ากับเป็นการทำให้น้ำหอมนี้ฟุ้งกระจายไปทั่ว ยิ่งคนโจมตีมุสลิมอิสลามมากเท่าไหร่คนจะยิ่งรู้จักอิสลามมากเท่านั้น คนยิ่งใส่ใครด่าดูถูกท่านนบีมากเท่าใด คนจะยิ่งรักท่านนบีมากขึ้นเท่านั้น คนยิ่งโจมตีต้องการจะดับรัศมีของอัลลอฮ์มากเท่าใดอัลลอฮ์จะปกป้องรัศมีของพระองค์ นะครับอย่า อะไรนะยูริดูไอยุติฟูนูรอัลลอฮ์บิอับวะยะบัลลอฮ์อัลลอฮ์ปฏิเสธอัลลอฮ์ไม่ยอมให้ใครมาดับรัศมีของพระองค์แน่นอนพี่น้องถึงแม้คนเลวร้ายนะครับคนมุชริกีนอะไรมันจะรังเกียจอัลลอฮ์ก็ต้องให้ศาสนาของพระองค์สูงส่ง อุสมานบินมัสอูดได้ฟังคำสอนรับอิสลามเลยพี่น้องเมื่อรับอิสลามเนี่ย ในยุคอิสลามช่วงแรกนะซอฮาบะห์ที่ยากจน นะครับซอฮาบะห์ที่ ไม่มีพวก ไม่มีตระกูลสูงๆคอยดูแลเนี่ยก็จะถูกทำร้ายอย่างเช่นท่านบิลาล อย่างเช่นท่านอัมมาร์บินยาซิฟอย่างเช่นคอบบาบ ซอฮาบะห์ต่างๆเหล่านี้โดนทำร้ายจากมุชริกีน บางคนตายพี่น้องซอฮาบะห์บางคนเสียชีวิตแต่เขาเหล่านั้นยังคงรักษาอิสลามไว้ตลอด แต่ว่าท่านอุสมานบินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอยู่ในสัญญาการดูแลของ อัลวะลีด บินมุฆีเราะห์ นะศัตรูอิสลามตัวฉกาจพี่น้องแต่เป็นเจ้าพ่อเป็นนักเลงในมักกะฮ์เป็นผู้มีอิทธิพล อัลวะลีดเป็นคนที่ให้สัญญาว่าจะดูแลท่านอุสมานเมื่อวะลีดได้ให้สัญญาว่าจะดูแลจึงไม่มีใครที่บรรดามุชริกีนจะกล้าไปทำร้ายท่านอุสมานแม้แต่นิดเดียวเพราะทำร้ายอุสมานเมื่อไหร่มีปัญหากับอัลวะลีดแน่นอน ซึ่งอัลวะลีดมันก็ไม่ใช่มุสลิมมันก็เป็นมุชริกมันก็เป็นศัตรูอิสลามตอนนั้น ท่านอุสมานพี่น้องเดินไปไหนก็ได้ในมักกะฮ์ ในขณะที่ท่านอุสมานเดินไปนั้นท่านเห็นบิลาลท่านเห็น สุฮัยบท่านเห็นท่านอัมมาร์ ท่านเห็นบรรดาซอฮาบะห์คนอื่นๆเนี่ย ถูกทำร้ายถูกอธรรม ท่านอุสมานเห็นอย่างนั้นในขณะที่ตัวท่านสามารถเดินได้อย่างปลอดภัย เดินได้อย่างไม่มีปัญหาไม่มีใครทำอันตรายท่านเลย ท่านอุสมานเห็นอย่างนั้น ท่านอุสมานไม่สบายใจเลยครับพี่น้องว่า พี่น้องของเขาเนี่ยถูกทำร้าย ในขณะที่เขา สามารถใช้ชีวิตอย่างสบาย ท่านอุสมานไม่สบายใจท่านจึงเดินไปหาอัลวะลีด ผู้ที่เป็นคนคุ้มครองท่าน บอกว่าอัลวะลีดเอ๋ย ต่อไปนี้เราเดินไปที่กะบะห์และประกาศให้พ้นสัญญาซึ่งกันและกัน ต่อฉันจะไม่ยอมให้ท่านดูแลฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันทนไม่ได้ที่ฉันจะอยู่อย่างสบายในขณะที่พี่น้องของฉันได้รับความเดือดร้อน ฉันไม่พอใจที่จะให้มุชริกสกปรกอย่างท่านมาดูแลฉันแต่ฉันพร้อมจะให้อัลลอฮ์เป็นผู้ดูแลฉัน พี่น้อง เมื่ออัลวาลิดได้ยินอย่างนั้นอัลวาลิดบอกว่าอิบนี ถ้าภาษาบ้านเราไอเด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย เจ้าลองคิดดีๆถ้าฉันประกาศพ้นสัญญาในการดูแลเจ้าเมื่อไหร่ผู้คนทำร้ายเจ้าแน่นอน อุสมานบินมัสอูนท่านคิดบอกคิดดีแล้วอ้าววะลิดพาไปที่กะบะห์พี่น้องประกาศต่อหน้ามุชริกทั้งหมดตรงนั้นบอกว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ อุสมานบินมัสอูนพ้นจากการดูแลของฉัน พี่น้องทันทีที่ท่าน อุสมานประกาศพ้นสัญญา มุชริกีนพี่น้องครับได้จังหวะโอกาสทำร้ายอุสมานบินมัสอูนจนตาแตกพี่น้องครับ ถูกชกจนตาแตก อัลวะลีดมาเห็นอย่างนั้นบอกอุสมาน เราไปประกาศใหม่อีกครั้งแล้วกันกลับมาอยู่ใต้ปกครองฉันดีกว่า แต่อุสมานบินมัสอูนบอกว่า วะลีดเอ๋ย ไอ้นี่ซะฮีฮ์ ตาอีกข้างฉันที่มันไม่ได้โดนด้วยเนี่ย ตาฉันที่มันดีๆอยู่อีกข้างเนี่ยที่ข้างนี้โดนแต่ข้างนี้ไม่โดนเนี่ยนะ ไอ้ตาข้างที่ไม่โดนเนี่ยละฟะกีรออิลามาอัศาบะตอุคตุฮา มันอยากจะโดนเหมือนที่พี่ของมันโดนเหมือนกัน แสดงว่าท่านอุสมานบอกว่าฉันโดนข้างนี้ข้างเดียวโดนต่อยจนตาแตกเนี่ย เชื่อไหมว่าตาข้างที่ดีเนี่ยมันก็อยากจะโดนต่อยเหมือนตาข้างนี้เหมือนกันในทางของอัลลอฮ์ อุสมานบอกฉันไม่พอใจที่จะให้มุชริกอย่างเจ้ามาดูแลฉัน ฉันขอมอบหมายชีวิต ในการดูแลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับท่านอุสมานบินมัสอูดนี่คือความรักที่เขามีต่อพี่น้อง ความรักที่เขามีต่อพี่น้องมุสลิมความรักที่เขามีเขาจะไม่ยอมสบายในขณะที่พี่น้องเขาลำบาก เขาจะไม่ยอมอยู่อย่างสุขในขณะที่พี่น้องเขาอยู่เสี่ยงกับความตาย อุสมานบินมัสอูดเป็นคนซอแลเช่นนั้น และความที่ท่านเป็นคนเคร่งครัดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนรับอิสลามจนหลังรับอิสลามอุสมานบินมัสอูดอยู่อย่างสมถะมาก เสื้อผ้า การแต่งตัวทั้งตัวท่านและตัวภรรยาของท่านอุสมาน แทบจะไม่มีเสื้อผ้าอะไรใส่เลยครับพี่น้องมีชุดเดียวเก่าๆแบบนั้น จนครั้งหนึ่งคนไปเห็นภรรยาของท่านอุสมานบินมัสอูน บอกว่า ทำไมแต่งตัวโทรมแบบนี้ ภรรยาท่านอุสมานบอกว่าอุสมานบินมัสอูนสามีฉันนั้นเขาไม่ต้องการดุนยาอีกแล้ว จนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เตือนท่านอุสมานบินมัสอูนว่าจงให้สิทธิแก่ภรรยาท่านด้วย นั่นแหละครับหลังจากนั้นภรรยาอุสมานจึงแต่งตัวสวยอะไรต่างๆท่านอุสมานบินมัสอูนความเคร่งครัดของท่านเนี่ยท่านเคยไปขอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการ ทำหมันในการตอน นั่นก็คือการ ให้ไม่ต้องยุ่งกับสตรีอีกเลยแต่ท่านนบีได้ห้ามเอาไว้ ท่านนบีได้ห้ามนะครับพี่น้องห้าม เพราะอิสลามเราไม่ได้ส่งเสริมอย่างนั้นอิสลามเราส่งเสริมให้มีลูกให้มากและอบรมลูกให้เป็นคนดี อุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุถึงแม้ท่านจะเป็นคนอย่างนั้นแต่ท่าน ไม่เคยพลาดเมื่อท่านนบี ต้องการความช่วยเหลืออุสมานบินมัสอูนจะเป็นคนในยุคแรกๆที่ช่วยเหลือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอด จนท่านนบีเรานะครับพี่น้องในศึกบาดัรท่านอุสมานบินมัสอูนก็ได้เข้าร่วมในศึกบาดัรเช่นกัน สงครามบาดัรบาดัรอัลกุบรอเป็นบาดัรที่ยิ่งใหญ่มากวันที่อัลลอฮ์แยกระหว่างกุฟรกับอีมาน วันที่อัลลอฮ์แยกระหว่างฮักกับของบาติล ใครที่ซอฮาบะห์คนไหนที่ร่วมในสงครามบาดัรคือซอฮาบะห์ที่มีเกียรติมากๆหนึ่งในนั้นคือท่านอุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องครับ ท่านอุสมานได้ร่วมในสงครามบาดัรสงครามที่มีบรรดามาลาอิกะฮ์ลงมาช่วยบรรดามุสลิม สงครามที่มุสลิมได้รับชัยชนะเสร็จสรรพอย่างสมบูรณ์ สงครามที่อิสลามตอนนั้นแม้จะจำนวนน้อยแต่เขาได้รับความยิ่งใหญ่นุสเราะห์จากอัลลอฮ์ หลังจากสงครามบาดัรไม่นาน ท่านอุสมานบินมัสอูน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้เจ็บป่วยพี่น้องครับ ได้ไม่สบาย นะครับเมื่ออุสมานบินมัสอูนเจ็บเนี่ย หลังจากศึกบาดัร และไม่นานท่านอุสมานบินมัสอูน ก็เสียชีวิต ในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องเมื่อได้ทราบว่าท่านอุสมานเสียชีวิตท่านไปที่บ้านอุสมาน ท่านยกศพอุสมานขึ้น ท่านจูบ ท่านอุสมานบินมัสอูนหนึ่งครั้ง ท่านก้มจูบอีกหนึ่งครั้ง และก้มจูบอีกหนึ่งครั้งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จูบ ศพมัยยิตท่านอุสมานบินมัสอูนสามครั้งด้วยกันท่านนบีร้องไห้พี่น้องน้ำตานบีไหลท่านนบีรักมากกับซอฮาบะห์ที่ชื่อท่านอุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ที่มีความเรียบร้อย มีความสุภาพ มีความคิดที่ฉลาด ตั้งแต่ก่อนรับอิสลามจนหลังรับอิสลาม ท่านนบีเสียใจท่านนบีร้องไห้เป็นซอฮาบะห์ที่ หนึ่งในซอฮาบะห์ไม่กี่ท่านนะครับพี่น้อง ที่นบีน้ำตาไหลแบบนี้ หนึ่งในนั้น คือท่านอุสมาน บินมัซอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุผู้ที่ขายชีวิตของเขา ในดุนยาแลกกับอาคิเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ยอมทิ้งความสุขในดุนยาเพื่อแลกกับความสุขอันถาวร ผู้ที่ยอมทิ้งความสบายในดุนยาเพื่อแลกกับความสบายในอาคิเราะห์ผู้ที่ยอมทิ้งความคับแคบในดุนยาเพื่อแลกกับความกว้างขวางในโลกอาคิเราะห์นี่คือวีรบุรุษและบรรพบุรุษของพวกเราพี่น้องซอฮาบะห์ท่านนบี รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีน นะครับนี่คือประวัติเรื่องราว คร่าวๆนะครับในระยะเวลานะครับในค่ำคืนนี้ เรื่องราวของวีรบุรุษฮีโร่ the hero แห่งอิสลามก็ว่าได้ท่านอุสมานบินมัสอูนรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูซาอิบ นะครับขออัลลอฮ์เมตตาและอัลลอฮ์พอใจท่านอุสมานบินมัสอูนด้วยครับอามีนนะสิ่งที่เราได้รับบทเรียนจากท่านอุสมานบินมัสอูนพี่น้องให้รู้ว่า มุมินที่แท้จริงเขาจะไม่ยอมทิ้งพี่น้องเขาให้ลำบาก และปล่อยให้ตัวเองสบายอย่างเดียวในขณะที่เขารู้เขาต้องช่วยเหลือพี่น้องครับเขาต้องช่วยเหลือนี่คือความรัก วันนี้ถ้าเรารักบนผลประโยชน์ ถ้าเรารักกันบนผลประโยชน์ มันจะเป็นความรักที่ไม่ถาวรแต่ถ้าวันนี้เรารักเขาเพราะว่าเขา รักอัลลอฮ์ เขาเป็นพี่น้องเรา มันจะเป็นความรักที่ไม่มีวันจบตลอดกาล นะครับท่านอุสมานเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่าดุนยาเป็นชีวิตที่ไม่แน่นอนนะครับพี่น้อง สุขยังไงสู้สุขอาคิเราะห์ไม่ได้ ดังนั้น ดุนยา จงแสวงหามันเพื่ออาคิเราะห์และเราจะได้พักกันอย่างถาวรดุนยาพี่น้องต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อยผมต้องเหนื่อยให้เยอะกว่านี้ท่านต้องเหนื่อยให้เยอะกว่านี้เพื่อเราจะได้พักในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์อย่างถาวรนะครับพี่น้อง สู้ๆนะครับบรรดามุมินผู้ศรัทธา ดุนยาเป็นบททดสอบ และตราบใดที่คนคนหนึ่งอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ วัสบิรอะลามาอัศาบะกจงอดทนในสิ่งที่มาประสบกับท่านวันนี้ที่อยู่กับผมด้วยก็เข้ามารับชมหลายท่านนะครับก็ มีทั้งนักทำงานดาวะนักทำงานศาสนามีทั้งเยาวชนมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เราก็เลยขอเตือนนะครับนะซีฮะห์ตัวผมและทุกคนได้ว่า เกิดมาเป็นคนทั้งทีนะครับพี่น้อง อย่าทิ้งงานดาวะของอัลลอฮ์นะครับอย่าทิ้งงานศาสนานะ อย่าทิ้งงานศาสนานะพี่น้องงานศาสนาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ งานที่ยิ่งใหญ่มากหมอใครก็เป็นได้พี่น้องทั่วโลกกาเฟสเป็นหมอก็เยอะวิศวะใครก็เป็นได้กาเฟสเป็นวิศวะอัลลอฮ์ก็ให้เป็นก็เยอะ แต่งานดาวะงานศาสนาอัลลอฮ์จะให้เฉพาะคนที่อัลลอฮ์รัก ทำด้วยความอิคลาสอัลลอฮ์ให้เฉพาะคนที่อัลลอฮ์รักงานศาสนาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่ทำให้คนรู้จักอัลลอฮ์พี่น้องทำแต่ครับแม้กระทั่งยกขาไม้ขาเดียวผมเคยพูดหลายครั้งว่า เด็กยกเก้าอี้อาจจะดีกว่าอาจารย์ที่บรรยายก็ได้ ผมบรรยายอาจจะไม่อิคลาสนะผมบรรยายพี่น้องรู้จักผมเวลาผมไปไหนมาไหนพี่น้องเลี้ยงข้าวบ้างพี่น้องทักทายบ้างแต่เด็กยกเก้าอี้คนฟังบรรยายไม่มีใครรู้จักเขา อินชาอัลลอฮ์บางเขาอาจจะดีกว่าเราฉะนั้นงานศาสนาร่วมมือกันนะครับพี่น้องช่วยเหลือและใครที่ได้ทำงานศาสนาแล้วจงอย่าทิ้งงานนี้นะพี่น้องอย่าทิ้งงานนี้ ถ้าท่านทิ้งงานนี้เมื่อไรอัลลอฮ์จะเอาคนอื่นมาทำแทนทันที ทำให้สุดๆนะเดินให้สุดๆนะครับพี่น้องงานศาสนามีหลายรูปแบบใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้น บางคนเข้มแข็งบางคนดุดันจงทำในสิ่งที่ท่านเหมาะสมนะพี่น้องคนกล้าหาญอย่านั่งทำงานที่ออฟฟิศคนกล้าหาญท่านต้องออกไปข้างนอก เพราะท่านมีจิตใจที่กล้าหาญอย่างเช่น วันนี้พี่น้องคนที่กล้าหาญเขาก็กล้าที่จะเจรจานะครับอย่างเช่นมุสลิมะไม่สามารถ ปฏิบัติคุมฮิญาบมุสลิมไม่สามารถละหมาดได้เราต้องใช้คนกล้าหาญในการเจรจา นะครับดังนั้นวันนี้ใครมีความกล้าหาญเขาเจรจาได้สิทธิมุสลิมอะไรต่างๆคนที่กล้าหาญ ท่านต้องทำ ท่านเป็นนักวิชาการนะครับท่านเก่งในเรื่องด้านตำราการศึกษาท่านทำในด้านตำราท่านเก่งด้านไหนท่านทำด้านนั้นเพราะทั้งหมดทั้งปวงเรากลับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับขอให้เราได้ร่วมมือกันและทำงานเพื่ออัลลอฮ์เชิดชูคำดำรัสอัลลอฮ์ให้สูงส่งและเพื่อจะยกย่องกะลิมะตุลลอฮ์ฮิยัลอุลยา ให้คำดำรัสอัลลอฮ์สูงส่งท่านนบีบอกว่า ฟะฮุวะฟีซะบีลิลลาห์นั่นแหละครับคือคนที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์นะครับ นั่นคือฮุวะฟีซะบีลิลลาห์นะครับกรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์ ตอนนี้ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับ